สวัสดีครับ มื้อนี้พามาเที่ยวมาเลาะเดชอุดม มาบ้านสร้างจอด มาเบิ่งลุยสวน สวนเพิ่นก็อยู่ไกลหลาย มาเบิ่งเป็ดเบิ่งไก่เนี่ยครับ เพิ่นฮ้องอยู่แบบพอเพียงอยู่ไฮ่อยู่นา งัวนี่เงินแสนครับ เงินแสนครับ งัวนี่ หลาย ประมาณห้าโตนะครับ คอกไก่คอกเป็ด อยู่สบาย เป็ดไข่มีกินพร้อม เป็ดกับเป็ดไข่ ไก่กับไก่เนื้อบ้านๆ ข้าวก็กำลังงามครับ ผิดแต่บ่มีน้ำ บ่มีน้ำส่งน้ำแช่ หน้าแล้งมันปลูกข้าวโพดครับ เปลือกข้าวโพดเต็ม หญ้าบ่จักอึดกิน งัวก็ได้ มีงัวไว้ขี้ใส่ฝุ่นใส่ต้นไม้ ใส่ปุ๋ยใส่ผัก บ่ต้องซื้อสารเคมีครับ ใส่นาก็งาม งัวสี่โตเงินแสนครับ เลี้ยงไว้ตัวแม่ ออกลูกมาต่อไปเรื่อยๆ กระเป๋าตังครับ กระเป๋าตังสำรองดีที่สุด มีเงินไคกว่าซื้อทองครับ ซื้องัวมาไว้ บ่มีหม่องเลี้ยงมาฝากพ่อใหญ่สาเลี้ยงก็ได้ครับ แบ่งกันลูกมันออกมา <laughs> นี่ครับ สวนบักถั่วเพิ่นอยู่พู้น ยามแล้งได้ปลูก อันนี้หน้าฝนเพิ่นเฮ็ดนาก่อน ยามแล้ง ยามแล้งเดี๋ยวมายามมันใหม่ แค่นี้ก่อนนะครับ นี่นะครับ ท่งไฮ่ท่งนา ข้าวก็งามอยู่ ผิดแต่บ่มีน้ำ คันมีน้ำแหน่จักหน่อยนี่ โอ้ย ปลาขอนนี่ ต้นหาปลาขอนเขามุ่นสนั่นเนี่ย กำลังงามครับข้าว เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งสวนบักถั่วเพิ่น พู้น แล้วพ่อเพิ่นก็เอาหญ้าอยู่พู้น เอาหญ้าให้งัว ตะกร้า ตะกร้า ตะกร้าแดงเบิดอ่ะ <laughs> โอ้ย แห้งก็แห้ง ฝนทงฝนเทียมเคยมีคู่ปี ปีนี้จักไปไส เถียงนาน้อยครับ พอได้นอนพักเย็นๆ ล้อมกันเป็ดกันไก่ ปลูกต้นมะนาว อันนี้คือสิแม่นไผ่กิมซุนเนาะ หดน้ำยามใดป่งหน่อยามนั้นนะครับนี่ กินตลอดปี
อีพุกอีหลอด เคยเห็นอยู่บ่ อีพุกอีหลอด
อีพุกอีหลอด <laughs> โอ้ ใบขี้เหล็กอ่อนๆ เลยครับ มันจะมืดแน่ ยามมื้อแลงตะเว็นตกดินนะเด้นี่มานี่ นี่มาฮอดสวนบักถั่วเพิ่น บักถั่วปลอดสาร ปลอดสารของแท้ครับ บ่มีศาลพระภูมิตั้งอยู่นี่จักหลัก <laughs> ปลอดสารอีหลีครับ นี่ใบหยิกใบงอเนี่ยเพิ่น นี่เพิ่นก็ตั้งไว้เป็นแถว บักถั่วก็องตรงเองเต็งโหด หน่อยใหญ่ๆ พอได้อยู่ได้กิน ขายพร้อมแล้วเพิ่นปลูกจั่งซี้ มีอยู่สามแถวสามร่องครับ บักถั่วเพิ่น เพลี้ย เพลี้ยเดี๋ยวเจอสูตรพ่อใหญ่สาก็ตายเบิดแล้วครับ เพลี้ยนี่บ่เหลือ เพลี้ยมันหลายอยู่ครับ ปลอดสาร 100% อันนี้ก็สวนหญ้านี่ เนเปียครับ บ่ได้งัว เลี้ยงงัวอยู่ นี่ครับ บ้านๆ อยู่บ้านๆ เฮ็ดจั่งใดให้มีความสุข อย่าไปทุกข์กับผู้อื่นก็มีล่ะครับ คิดให้เจ้าของมีสุขก็สุข อย่าไปคิดทุกข์กับผู้อื่นเท่านั้นล่ะครับ ความสุขอยู่ที่ตัวเราทำ ครับ เพลี้ยก็มีอยู่ เพลี้ยมีมันสิหดจั่งซี้ มันสิบ่ยาว เดี๋ยวสิบอกสูตรพ่อใหญ่สาเพิ่น ตายเสร็จออดลอดเพลี้ย ครับ มื้อนี้ก็มาเที่ยวเดชอุดมก็ส่ำนี้เนาะครับเนาะ อันนี้พวกบ่มีเพลี้ยนี่ เหย้ารูด ครับ สวัสดีครับ